ไอ้จอบเป็นส่วนตัวกันเลยก็จ่ายอยู่รุ่นหนึ่งกันครับตัวจริงช่วยพอใจมากครับให้เขามาติดต่อที่ร้านเก่งพระรามเก้าครับเพราะว่าติดต่อกันง่ายแลกกันง่ายพูดคุยกันง่ายครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาตรงกับวันแม่สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสดีๆ ลูกค้านะคะ มาจากภาคใต้นะคะ มาจากนครศรีธรรมราชนะคะ ไม่เคยเห็นรถมาก่อน แค่โอนจองมา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นแต่มั่นใจในโชว์รูมเก่งพระรามเก้าแล้ววันนี้นะคะมาทีเดียวคือวันรับรถวันแม่เลย เครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าออกรถศูนย์บาทกับเก่งพระรามเก้าเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะว่าเขาประทับใจยังไงในโชว์รูมเก่งพระรามเก้า
ก็พบเจอในเฟซกับในเฟซบุ๊กตัวจริงช่วยพอใจมากครับ รับรื่นสะดวกดีครับดีดีมากกับติดต่อได้ง่ายครับ ให้เขามาติดต่อที่ร้านเก่งพระรามเก้าครับเพราะว่าติดต่อกันง่ายแลกกันง่ายพูดคุยกันง่ายครับ ให้อาเต็มเลยครับ